คุณผู้ชมไปดูช่องทางหารายได้ของชาวขอนแก่นกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นการออกเก็บดอกค่ะเป็นฝักดอกคูณสุกนะคะส่งขายต่างประเทศหลังจากมีออเดอร์จากประเทศจีนเพียบเลยล่ะค่ะ ประชาชนพากันนำไม้มาสอยแล้วก็กระสอบปุ๋ยค่ะมาเก็บฝักต้นคูณหรือว่าที่เรารู้จักกันดีต้นราชพฤกษ์คุณผู้ชมที่ปลูกอยู่บริเวณริมถนนมิตรภาพที่ตำบลท่าพระนะคะอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นที่ขณะนี้เขาบอกว่าออกฝักเต็มต้นเลยแล้วก็สุกงอมร่วงลงมาลงพื้นจำนวนมากซึ่งต้นคูณแถวนี้มีอยู่มากค่ะปลูกเยอะเหมือนกันเพราะว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหลายคนก็ออกเก็บทุกวันเลยบางวันโอ้โหได้เต็มกระเป๋าได้เต็มท้ายกระบะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าชาวบ้านเอาฝักคูณไปทำอะไรหรือว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างสำหรับฝักคูณค่ะต้นคูณเนี่ยที่เก็บได้ก็จะกลับไปคัดแยกอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าคนกลางที่มารับซื้อทุกสัปดาห์แล้วหลังจากนั้นก็เอาจะไปส่งขายต่อที่ประเทศจีนนะคะชาวบ้านบอกว่า เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือจีนเขามีคำสั่งซื้อเยอะมากเพื่อเอาไปทำยาแล้วก็ใช้เป็นสีย้อมผ้าธรรมชาติฝักคูณปีนึงเก็บได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะปกติเนี่ยราคารับซื้อแต่ละครั้งจะอยู่ที่กิโลกรัมละ
อืม
สามถึงสี่ บาทแต่ปีนี้พ่อค้าคนกลางเปิดราคารับซื้อกิโลกรัมละสองบาทโดยมีเงื่อนไขก็คือซื้อฝักต้นคูณแบบเต็มฝักแล้วก็สุกเท่านั้นหากหักหรือว่าแตกละเอียดจะไม่รับซื้อนั่นเองนี่ก็เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะว่าชาวจีนก็เอาไปทำยาแล้วก็เอาไปทำสีย้อมผ้าธรรมชาตินั่นเองนะคะ
อืม ครับ อืมครับอุ้ยแต่กิโลหนึ่งไม่กี่บาทเองเนาะจริงๆเพิ่มมูลค่าได้นะอาจจะเป็นไอเดียก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ